สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่ชาญชาลาภาษาไทยอีกแล้วนะครับ วันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ครูชวนพวกเรามาทดสอบการอ่าน เด็กๆลองดูสิครับว่าข้อความที่อยู่ในวงรีในรูปนี้ อ่านได้ว่าอย่างไรบ้าง แต่ก่อนที่นักเรียนจะอ่าน ครูอยากให้นักเรียนทุกคนลองใช้สติ ใช้สมาธิ ลองอ่านให้เป็นคำใครอ่านได้จะเก่งมากเลยนะครับนักเรียน ข้อความในกรอบนี้สามารถอ่านได้ว่า ฝนตกปรอยกรกนกคนตลก ชวนดวงกมลคนผอมรอ นักเรียนสังเกตไหมครับ ว่าข้อความที่ครูยกมาเป็นตัวอย่างในการอ่านทดสอบนี้ มีลักษณะอย่างไรใช่แล้วครับนักเรียน ข้อความทุกข้อความทุกตัวอักษรและทุกคำนี้ อยู่ติดและก็เรียงต่อเนื่องกัน ไม่มีการเว้น ไม่มีการห่าง เพราะฉะนั้นเวลาที่อ่าน เราจึงจำเป็นต้องอ่านต่อเนื่องกันติดกันไปเรื่อยๆ แต่ในความเป็นจริง นักเรียนคิดว่า ลมหายใจของเรา เราสามารถอ่านข้อความนี้ ไปโดยจบครบถ้วนได้หรือไม่ครับ ได้หรือไม่ได้นักเรียนทุกคนได้ลองทดสอบการอ่านอยู่แล้ว เราก็จะรู้คำตอบกับตัวเองนะครับ ต่อไปตัวอย่างที่สองนี้ เด็กๆลองอ่านดูนะครับ ข้อความในกรอบสี่เหลี่ยมนี้สามารถอ่านได้ว่า หีบมากมาย หลายหีบ ยกหีบหนี หีบมากมี หนีหีบ หนีบหนีหาย เห็นหนีหีบ หนีบหนีกันมากมาย เห็นหีบหาย หลายหีบ หนีบหนีเอ่ย แหม คำข้อความที่ครูยกมาให้นี้ มันช่างน่าเสียวซะจริงๆนะครับนักเรียน วิธีการอ่าน แม้กระทั่งการอ่านแล้วเนี่ย ยังใจตุ้มๆต่อมๆเลยทีเดียว กลัวว่าจะอ่านผิดเสียงสระ เสียงวรรณยุกต์ หรือว่าเสียงพยัญชนะนั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันครับนักเรียน ตัวอย่างนี้เราก็จะเห็นว่า ข้อความมีความต่อเนื่องกัน มีความติดกัน เวลาอ่านเราก็ต้องอ่านต่อเนื่องกัน เวลาที่ครูอ่านหรือว่านักเรียนอ่านเนี่ย เราจะรู้สึกได้เลยนะครับ ว่าข้อความต่างๆ เวลาเรามองแล้ว คำเหล่านี้เป็นคำที่ยากในการออกเสียง ทำให้บางครั้งเราอาจจะออกเสียงผิดพลาด ทำให้การสื่อสารของเราสื่อสารผิดพลาดออกไปด้วยนะครับนักเรียน วันนี้ครูจะชวนพวกเรามาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับภาษาไทย ภาษาน่ารู้ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องการเว้นวรรค โดยครูสิปปกร บุนนาคอีกแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้เนื้อหากันพร้อมกันเลยนะครับ วรรคก็คือข้อความหรือประโยคช่วงหนึ่งหนึ่ง ส่วนการเว้นวรรคก็หมายถึงการเว้นคำ การเว้นข้อความ หรือการเว้นประโยคช่วงหนึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น นั่งให้เรียบร้อยอย่าไขว่ห้าง นักเรียนคิดว่ามีการเว้นวรรคถูกต้องหรือไม่ครับ แบบนี้ไม่ถือว่าเป็นการเว้นวรรค เพราะฉะนั้นยังไม่ถูกต้องนะครับนักเรียน ถ้าจะให้ถูกต้อง เราจะอ่านและมีการเว้นวรรคได้ว่า นั่งให้เรียบร้อย อย่าไขว่ห้าง นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่ามีการเว้นวรรค มีการห่างคำ และการเว้นวรรคเหล่านี้ เราจะดูได้อย่างไร ว่าจะเว้นวรรคอย่างไร ข้อความจึงจะสามารถอ่านได้อย่างถูกต้อง สื่อสารได้อย่างชัดเจน เราก็ต้องเว้นวรรคก็เมื่อจบข้อความแต่ละประโยคนั่นเองครับ แต่การเว้นวรรคเมื่อจบประโยคข้อความแต่ละประโยคนี้ เราจะต้องดูให้ดีว่าข้อความนั้นๆจบประโยค จบบทสนทนาหรือยัง ยกตัวอย่างเช่น ข้อหนึ่ง นายณเดชน์คูกิมิยะ กับข้อสอง นายณเดชน์คูกิมิยะ นักเรียนคิดว่าข้อใดที่มีการเว้นวรรคได้ถูกต้อง ให้นักเรียนเลือกหมายเลขนะครับ ว่าเป็นหมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสองครับ ข้อที่ถูกต้องก็คือหมายเลขสองนั่นเองครับ เราจะมีการเว้นวรรคชื่อและนามสกุล สามารถอ่านได้ว่า นายณเดชน์คูกิมิยะ แต่ในข้อที่หนึ่งผิดตรงไหนใครตอบครูได้บ้างครับเด็กๆ ใช่เลย ข้อที่หนึ่งมีการแบ่งวรรคผิดพลาด ตรงที่แบ่งคำนำหน้านาม หรือว่าคำนำหน้าชื่อ ไว้ด้วยกัน และมีชื่อและนามสกุลอยู่ด้วยกัน ทำให้การอ่านออกเสียงและการเว้นวรรคนั้นผิด เวลาอ่านจึงอ่านว่านายณเดชน์คูกิมิยะ ซึ่งทำให้เราไม่เข้าใจว่าชื่อคนนี้เขาชื่ออะไร หรือว่าเป็นชื่อของเขาทั้งหมด หรือว่าเป็นนามสกุลของเขาทั้งหมด การสื่อสารอาจจะผิดพลาดได้นะครับเด็กๆ เพราะฉะนั้นจากตัวอย่างนี้นี่ก็คือการเว้นวรรคระหว่างชื่อกับนามสกุลนั่นเอง ตัวอย่างต่อไป ข้อที่หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ กับข้อที่สอง สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ให้นักเรียนเลือกหมายเลขใดที่สามารถเว้นวรรคได้อย่างถูกต้องครับเด็กๆ การแบ่งวรรคได้ถูกต้องก็คือหมายเลขหนึ่ง สามารถแบ่งวรรคและอ่านออกเสียงได้ว่า สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ มีการแบ่งระหว่างพระอิสริยยศในวรรคที่หนึ่งหรือวรรคต้น กับพระนาม ในวรรคที่สองหรือวรรคหลังนั่นเองครับ ส่วนในข้อที่สองที่ผิดพลาดก็คือ มีการเอาพระอิสริยยศและพระนามมาไว้ด้วยกัน ทำให้การสื่อสารผิดพลาด เวลาอ่านเราก็มีการอ่านออกเสียงได้ยากเช่นกันนะครับนักเรียน จากตัวอย่างนี้ก็คือการเว้นวรรคหลังคำนำพระนามพระบรมวงศานุวงศ์ ซึ่งประกอบด้วยพระนามและฐานันดรศักดิ์หรือพระอิสริยศักดิ์นั่นเองนะครับเด็กๆ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนี้ให้เด็กๆลองอ่านแล้วก็ลองคิดดูนะครับ หมายเลขหนึ่ง ร้อยโทหญิง สมพร ร้อยความดี หมายเลขสอง ร้อยโทหญิงสมพร ร้อยความดี เด็กๆคิดว่าหมายเลขใดมีการเว้นวรรคได้ถูกต้องครับ ให้เวลาพวกเราคิดนะ เก่งมากครับนักเรียน หลายๆคนตอบได้แล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับ ที่การเว้นวรรคได้ถูกต้องก็คือหมายเลขหนึ่ง ร้อยโทหญิง สมพร ร้อยความดี มีการเว้นวรรคระหว่างตำแหน่ง ชื่อและนามสกุล ส่วนข้อที่สองผิดพลาดตรงที่ ตำแหน่ง หรือว่ายศ กับชื่อเนี่ยอยู่ติดกัน แล้วก็เว้นวรรคเฉพาะนามสกุล ทำให้เกิดการอ่านออกเสียงและสื่อความหมายที่ผิดไปเช่นกัน และนี่ก็คือการเว้นวรรคระหว่างยศกับชื่อนั่นเองนะครับเด็กๆ ต่อไปครับนักเรียน นักเรียนลองอ่านข้อความนี้ เอ๊ะ เท่าที่เราอ่าน ครูว่าน่าจะเป็นเรื่องราวแล้วก็คำที่คุ้นๆมากเลยทีเดียวนะครับเด็กๆ เราจะอ่านได้ว่า สี่สิบหก ซอยวังเดิมสอง ถนนวังเดิม แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ และนี่ก็คือการเว้นวรรคระหว่างสถานที่ต่างๆ ประกอบเป็นที่อยู่ ยกตัวอย่างเช่น ถนน ตำบลหรือแขวง อำเภอหรือเขต จังหวัด และในที่นี้ยังมีรหัสไปรษณีย์อีกด้วยนะครับนักเรียน สำหรับวันนี้ครูขอให้พวกเราได้ทบทวนแล้วก็เรียนรู้เรื่องของการเว้นวรรค และการเว้นวรรคตอนให้ถูกต้อง เพื่อจะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องชัดเจน การสื่อสาร การพูด การอ่าน การเขียน ในการเกี่ยวข้องกับการเว้นวรรคตอน ก็จะสามารถทำให้เราเข้าใจและสื่อสารได้ถูกต้องชัดเจน เวลาที่เราคุยกับใครก็จะได้คุยรู้เรื่อง และถูกต้องนะครับเด็กๆ วันนี้ครูขอฝากไว้ด้วย แล้วอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะครับ สำหรับวันนี้ครูลาไปก่อน สวัสดีครับนักเรียน